สวัสดีครับ พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามา ชมนะครับ การติดตั้ง เครื่องรดน้ำต้นไม้นะครับ อัตโนมัตินะครับ แบบ3โซนนะครับ นะวันนี้มาติดตั้ง ให้กับบ้านของเพื่อนนะครับวันนี้ เนื่องจากประสบปัญหานะครับ เจ้าของนั้นอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่มีเวลานะครับ ดูแลสวนนะครับ แล้วก็ได้ให้ลูกหลานอยู่ นะช่วยรดต้นไม้นะครับ แต่ก็ ลูกหลานก็ติด นะ ภารกิจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสวนก็เลย ต้นไม้บางส่วนก็ตายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย นะมาทำการติดตั้งเครื่อง รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ โดยมีอุปกรณ์ นะครับ ก็คือ ตู้ควบคุมตัวนี้นะครับ นะสั่งซื้อได้ในแอปนะ สีส้มนะครับ มาชมกันนะครับ ราคาก็ประมาณไม่ถึงประมาณ 1,500 นะ 1,400 กว่าบาท นะฮะ ข้างใน ก็จะประกอบไปด้วย timer นะครับ3ตัวนะครับ มีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี จุดต่อตรงนี้นะครับ ให้กับเรานะครับ ซึ่งได้ บอกชัดเจนนะครับว่าตรงนี้เป็นไฟเข้านะ เราขึ้นอยู่กับเราจะเลือกนะครับเป็น ไฟกระแสสลับไฟบ้าน 220 โวลต์ก็ได้นะครับไฟ 12 โวลต์ก็ได้นะครับ ตอนนี้เลือกมาเป็นไฟบ้านนะครับ แล้วก็มี output อยู่3ช่องนะครับ ซึ่ง จะเดินท่อนะครับไปยัง solenoid นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ solenoid 3ตัว นะครับ ถ้าเลือก 12 โวลต์ก็ต้องเลือก solenoid 12 โวลต์นะครับถ้าเลือก 220 โวลต์นะครับก็ใช้ solenoid 220 โวลต์นะครับ ในนี้ก็จะมีปุ่มแสดง สถานะการทำงานนะครับ สามารถเลือก auto off หรือ manual ก็ได้เนี่ยถ้า manual อย่างนี้ก็ ไฟแสดงสถานะ ทำงานนะครับ โวลต์นะครับก็ใช้ solenoid 220 โวลต์นะครับ ในนี้ก็จะมีปุ่มแสดง สถานะการทำงานนะครับ สามารถเลือก auto off หรือ manual ก็ได้เนี่ยถ้า manual อย่างนี้ก็ ไฟแสดงสถานะ ทำงานนะครับ น้ำก็จะ ไฟก็ถูกจ่ายไปที่ solenoid solenoid ก็จะจ่ายไปยัง โซลินอยด์ก็จะปล่อยน้ำนะครับ ไปยังโซนที่เรากำหนดไว้นะครับ ให้มินิสปริงเกอร์หรือสปริงเกอร์ทำงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ ก็จะดีนะครับ หรือจะเป็นแท้ง นะครับ ก็จะให้น้ำได้มากจ่ายน้ำได้มากกว่านะครับ แต่เราก็เลือกที่จะตั้งเวลานะครับ ไว้ให้ในเวลากลางคืน นะครับ ช่วงที่ เจ้าของบ้านกำลังหลับสบายนะครับ ช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ย นะครับ จะไม่รบกวน เรื่องแรงดันของน้ำในบ้านนะครับ อันนี้เราก็ ปิดนะครับ เปิดเป็นระบบออโต้ ตัวนี้ก็ตั้งเวลาง่ายๆนะครับ ครับ มาดูวิธีการนะ เซตค่านะครับของ timer นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะตั้งวันนะครับ ตั้งวันที่นะครับ นะให้กดที่รูปนาฬิกาตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็กดคู่กันนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็เลือก นะเลือกวันกดมือหนึ่งนิ้วหนึ่งกดแช่ไว้ นิ้วหนึ่งก็กดถ้า day นี่ก็คือ วันนะครับ นะ อันนี้ H เนี่ยก็คือชั่วโมงนะครับ M นี่ก็คือ นาทีนะครับ minute นั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้ง วันเนี่ยเราก็เลือก day นะครับ นะเราก็เลือกเป็นวันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เป็น Friday แล้วก็กดเลือกให้ตรงกับวันที่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั้งจนได้เวลาแล้วเวลาก็จะขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ เวลาจะขึ้นมาตามนี้นะครับ เช่นตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 20 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ การตั้งการทำงานของ timer นั่นเองการตั้ง timer ของแต่ละโซนนะครับ นะ สมมติเราจะตั้ง เราก็ไปที่ตัว P นะครับ นะครับ P กดเข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ยครับก็จะเป็น on นะครับ จะขึ้นว่า on 1ตอนนี้ on 1เนี่ยผมตั้งไว้ที่ตีสอง ตรงนะครับ นะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง P อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้น off 1ก็คือช่วงการปิดนั่นเอง on เมื่อกี้คือเปิดนะครับ เปิดตอนตีสองแล้วก็ปิดตอนตีสองห้าสิบ นะครับ อันนี้สำหรับโซนที่1นะครับ ต่อไปนะครับ กด P อีกครั้งหนึ่งจะขึ้นโปรแกรมที่2เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ นะถ้าเราจะตั้ง นะเราก็เลือก กดที่ Day ก่อนนะครับ มันจะเลือกมา มันจะเป็นทุกวันนะตัวนี้จะเป็นทุกวัน นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะขึ้นมาเป็น เฉพาะวัน นะ เฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เฉพาะวันอังคาร เฉพาะวันพุธ เฉพาะวันพฤหัส นะครับ เฉพาะวันศุกร์ เฉพาะวันเสาร์ เฉพาะวันอาทิตย์ นะกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น วันจันทร์ นะครับ วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะเป็นวันอังคาร วันพฤหัสนะวันเสาร์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น วันจันทร์อังคารพุธนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นวันพฤหัส ศุกร์เสาร์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง นะเพิ่มเสาร์มาอีกนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ และกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นทุกวัน สมมติว่าเราเลือกทุกวันนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เลือกตรงนี้ให้ขึ้นทุกวันนะครับ จากนั้นเราก็ไป เลือกเวลานะครับ เวลาก็ไปกดที่ตัว H นะครับ เนี่ยเวลาตีหนึ่งไหม ตีสองตีสามตีสี่ 5 โมง6 โมง 7 โมง8 โมง9 โมง 10 โมง11 โมง12 14 15 16 17 18นะ สมมติว่าเราเลือก 18 นาฬิกานะครับ คือช่วงเปิดนะครับ เปิด 18 นาฬิกาของทุกวัน และช่วงปิดล่ะครับ สมมติว่าให้ทำงาน 10 นาที นะครับ ต่อไปเราก็กด P ครั้งหนึ่ง นะครับ เนี่ยจะขึ้นว่า เลข 2 แล้วก็มี off นะครับ ก็แสดงว่า เราจะให้มันปิด โปรแกรมที่2เราให้มันปิดเวลาเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราตั้ง ไว้ที่เปิดเวลาทำงานไว้ที่ 18 นะครับ เราจะให้มันปิดที่ 18 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ เราก็ไปตั้ง day ก่อนนะครับ เหมือนเดิม เลือกทุกวันนะครับ เลือกชั่วโมงนะครับ ก็กดไปที่ 18 6 7 18 นะครับ แล้วก็ เลือก minute นะครับ ไปที่นาที 18 10 นาที อย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับ แล้วก็ไปตามทำแต่ละโซน แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเลยนะครับ ตั้งไม่ยากนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมให้เลือก ตรงนี้จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นกี่โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นะครับ นะครับ 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 สามารถ ตั้งเวลาเปิดปิดได้ นะครับ28โปรแกรม ต่อวันนะครับ เดี๋ยวมาดู การรดน้ำต้นไม้นะครับ เราจะเปิด โซนที่1เดี๋ยวก็แล้วกันนะครับ โซนที่1เนี่ยโซนที่1นะครับ เราก็หมุนไปที่แมนนวลนะครับ นะได้ยินเสียงของ โซลินอยด์ทำงานนะครับ โซลินอยด์ก็ ทำการปล่อยน้ำ ซึ่งมีแรงอัดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เรายังไม่หาอะไรมาครอบนะครับ เดี๋ยวจะหาถังอะไรมาครอบ เพื่อกันฝนนะครับ กันแดดนะครับ ตอนนี้น้ำก็ถูกจ่ายไปยังจุด ที่เรา ได้เดินท่อไปนะครับ ส่วนที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้แบบปีกผีเสื้อนะครับ ก็จะทำให้ น้ำฟุ้งกระจายพอสมควร ครับอันนี้ก็ รดมา3 วันแล้วครับติดกัน สร้างความชุ่มชื้นพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านก็ลองต่อดูนะครับว่าแต่ละโซนนั้น สามารถใช้ได้เบื้องต้นได้กี่ต้นนะครับถ้าเป็นปั๊มอัตโนมัติเนี่ย ธรรมดานะครับ อาจจะไม่มากนะครับ ประมาณ20หัวนะครับ นะ20หัว ต่อ1โซนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ หัวสปริงเกอร์ นะครับด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มเจ็ตนะครับ ก็อาจจะ ได้มากกว่านั้นนะครับปั๊มเจ็ต ก็จะแรงกว่านะครับ นี่ครับติดตั้งง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้นะครับ ให้น้ำต้นไม้นะครับของท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แดดค่อนข้างแรงนะครับ อุณหภูมิ 47 45 47 องศา ก็ เครื่องให้น้ำอัตโนมัตินะครับรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กัน ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์นะครับ ที่จะ ซื้อเจ้าตู้ควบคุมตรงนี้แล้วก็โซลินอยด์นะครับ เอาไว้นะครับใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ